ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีนะครับ ก็วันนี้นะครับก็พามาชมนะครับกับแม่พันธุ์เป็นเล่มั่นสีแดงนะครับ ไซส์ใหญ่แล้วก็ โครงสร้างกระดูกดีมากนะครับตัวนี้ก็ผสม บีฟมาสเตอร์ไปครับเป็นรีเลลิสนะครับผสมไปทีเดียวแล้วก็ผ่านรอบแล้วก็ ผมเพิ่งจะตรวจอัลตราซาวด์เมื่อวานที่อายุครรภ์ที่48วันนะครับสรุปว่าท้องแล้วนะครับ แล้วก็พอตรวจท้องเรียบร้อยก็มีลูกค้าที่เขาจองไว้เขาก็จะเข้า เตรียมส่งวันนี้ครับส่งไปให้ลูกค้าวันนี้นะครับก็ตรวจท้องเมื่อวานนะครับ48วันนะครับตัวนี้ นะครับที่เห็นเขาสีฟ้านั่นคือตรงหัวเขาก็คือเป็นวัวไซส์ใหญ่ที่เอามาทำเขาแล้วนะครับก็ต้องดูแลหน่อยนะครับจะหายยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ถ้าเราดูแลก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่ให้โดนฝนไม่ให้โดนอะไรเงี้ยฮะให้อยู่แต่ในร่มนะครับหมั่นใส่ยากันหนอนแล้วก็พ่นยา ม่วงหรือเนี่ยครับกันไว้นะครับ ก็ตัวนี้ก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ก็ผสมบีฟมาสเตอร์ไว้ผสมทีเดียวติดนะตัวนี้ผสมง่ายมากนะครับ ก็ถ้ามีเสียงลมแทรกไปอะไรยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ ติดตามรับชมนะฮะแล้วก็ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวดูตอนขึ้นรถอีกทีนะครับตัวนี้ผม ไม่ได้ไปส่งนะฮะก็ให้คนรถเขาไปส่งคือลูกค้าเขาโอนเงินมาหมดแล้วนะครับโอนเงินมาให้หมดเลยนะครับ ก็ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยว รอดูตอนขึ้นรถอีกทีนะครับ นะครับวัวขึ้นรถนะครับเตรียมส่งลูกค้าแล้วนะครับนี่รถมารับแล้วนะครับ นี่ครับ นะ ขึ้นรถแล้วยาวมากครับนี่ขนาดรถต่อท้ายมานะครับนี่ นะครับ ขอบคุณลูกค้ามากนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ